สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงซึ่งเขียนโดยสันสตอแมนนะครับวันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ให้หัวข้อไว้อย่างนี้ครับว่าระบอบไหนกันแน่แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นางงามคนสวยเนี่ย ไม่ได้มีมงกุฎเป็นเครื่องแสดงความฉลาดนะครับ ดูอย่างหงส์หรือนกยูงสิครับสวยงามขนาดไหนแต่ฉลาดหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นหงส์หรือนกยูงอวดสวยได้ครับแต่อย่าอวดฉลาดเพราะจะกลายเป็นอวดโง่ซะมากกว่า ประโยคนี้แหละครับ สันสตอแมนบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าครับ นางงามคนนี้เป็นใคร เมื่ออาจารย์อัษฎางค์ยมนาคนักวิชาการอิสระ ไม่ได้พูดถึงชื่อแล้วก็นามสกุลของเธอเนี่ย ผมก็ขอที่จะไม่เอ่ยนามกันแล้วกันแต่เมื่อเห็นรูปเห็นหน้าตาในภาพของเธอแล้วเนี่ยอ๋อ นึกว่าใครเธอนั่นเอง และก็เพราะเธอนั่นเองแหละครับดันพูดว่าทุกคนทราบไหมว่าที่ไร้การพัฒนามากที่สุดในประเทศไทยคือที่ไหน คำตอบคือรัฐสภา สวทหารเป็นคนเลือกทำให้องค์กรนี้ทวงความเจริญของประเทศไทยไอ้ประโยคนี้แหละครับ คุณอัษฎางค์ก็เลยต้องสวมบทอาจารย์นอกห้องเรียนเลคเชอร์ซะยาวเหยียดเลย แต่ผมใคร่ขออนุญาตคัดลอกข้อความเพียงท่อนท้ายกับท่อนหัวมาให้อ่านพอเป็นกระสายกันแล้วกันนะครับ ขึ้นต้นมาอย่างนี้ครับ อัษฎางค์บอกว่าคนสวยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นคนฉลาดทุกคนนะครับ คนที่พูดเรื่องการเมืองก็ไม่ได้มีความรู้มีความเข้าใจเรื่องการเมืองการปกครองทุกคนนะครับ มีหนำซ้ำเนี่ยหลายคนเป็นผู้ที่ด้อยความรู้ซะด้วยซ้ำไป แล้วก็ไม่รู้ตัวหรอกครับว่ากำลังอวดความไม่รู้ของตนแล้วก็ถ่วงความเจริญของชาติที่แท้จริง หนึ่งกลุ่มก็คือคนดังกล่าวเหล่านี้นั่นเอง ผู้ที่มีการศึกษาน้อยหรือเป็นผู้ที่มีปริญญาแต่ด้อยปัญญาเนื่องจากไม่มีความรู้หรือว่าด้อยความรู้ความเข้าใจทางด้านการเมืองการปกครอง ย่อมจะตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่หวังผลประโยชน์ทางการเมืองเพื่อตนเองและพวกพ้องมากกว่าผลประโยชน์เพื่อชาติและประชาชนโดยรวมอย่างแท้จริง นี่แหละครับ อันนี้ไม่ใช่กฤษณาสอนน้องนะครับกฤษณาสอนน้องเนี่ยเป็นหนังสือดีที่น่าอ่านครับ แต่กรณีนี้เป็นอัษฎางค์สอนนางงาม ผู้หญิงที่สวยแล้วก็นางงามเนี่ยต้องอ่านแล้วก็พึงสำเนียกเอาไว้ มงกุฎเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องแสดงความฉลาดจำเอาไว้นะครับ อ้าว ส่วนรายนั้นปลอดประสบสุรัสวดีแกนนำพรรคเพื่อไทยไม่ได้สอนนะครับ แต่บอกว่าปลอดประสบบอกว่าอย่างนี้ ผมไม่จำเป็นต้องย้ำเรื่องแลนด์สไลด์อีกต่อไปแต่อยากจะตั้งเป้าหมายไปที่การล้มระบอบประยุทธ์เป็นสำคัญ ระบอบนี้ถ้าหากว่าประชาชนยังยินยอมให้ดำรงอยู่เนี่ยประเทศชาติและประชาชนก็จะมีแต่ต่ำลงไป เพื่อนผมคนหนึ่งที่มาทานข้าวด้วยกัน เคยเป็นคนหนึ่งที่แนะนำป๋าเปรมให้ปฏิเสธการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีก8ปีวันนี้ ผมขอทำหน้าที่นั้นบ้าง ผมจะขอแนะนำลุงตู่ให้ประกาศวางมือทางการเมือง3คำเท่านั้นแหละครับ คือคำว่าผมพอแล้วเชื่อผมนะครับ คนเป็น10 ล้านคนเนี่ยเขารอฟังอยู่นะครับ นี่เป็นคำพูดของปลอดประสบ สันสตอแมนบอกว่าครับผมเชื่อคุณปลอดประสบนะครับแม้ว่าอดีตเนี่ยจะเคยถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง สั่งจำคุก1ปี8เดือนในคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาแล้วก็ตาม แต่ผมก็อยากจะฝากคุณปลอดประสบได้ช่วยกรุณานะครับ กรุณาไปแนะนำนายโทนี่หรือนายทักษิณชินวัตรจะชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปแนะนำด้วยเช่นกันนะครับประกาศเลิกสักทีนะครับกับการครอบงำหมาในคอกด้วยการหยุดทำเวรทำกรรมให้กับประเทศชาติสักทีนะครับหยุดอาฆาตพยาบาทไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้าผมไม่มีความสุขก็อย่าหวังเลยว่าประเทศนี้จะมีความสงบสุขหยุดได้แล้วครับประโยคแบบนี้ อ๋อ คุณปลอดประสบครับ คุณปลอดประสบครับ ถ้าระบอบประยุทธ์ ทำให้ประเทศชาติและประชาชนมีแต่ต่ำลงเนี่ยนะครับขอโทษนะครับ แล้วถ้าปล่อยให้ระบอบทักษิณยังอยู่เนี่ยประเทศชาติคงจะผอมโซแล้วก็เหลือแต่กระดูกแน่ๆนะครับคุณปลอดประสบครับ